สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคอนเทนต์เพื่อนสาวเมาส์มอยเดี่ยวไมโครโฟน นั่นแหละ วันนี้นะคะอยากจะมา เอ่อเมาส์มอยแชร์ประสบการณ์เรื่องแบบการที่เราจะเจอเนื้อคู่อ่ะมันเป็นโชคชะตาหรือว่าเป็นมานะตน <laughs> ว่าสั้น มันก็ไม่ใช่แค่โชคชะตาอย่างเดียวนะ การที่เราจะได้เจอแบบคนดีๆ เจอเนื้อคู่เจอ soulmate อย่างเงี้ย วันนี้ก็จะมาสรุปให้ฟังจากประสบการณ์ตรงนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่เคยบอกไปนะว่าคือเราเนี่ยก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเราจะมีวันที่เราได้เจอกับเนื้อคู่ของเราที่คนที่เขาแบบเกิดมาเพื่อเราอะแล้วเราก็เกิดมาเพื่อเขาอะเออมันมีจริงๆนะ เพราะที่ผ่านๆมาเนี่ยก็ไม่เคยเจอไงจนมาอายุ สี่สิบเอ็ด ปีถึงได้เจอ คือ คือ คือแบบ give up ไปแล้วอะว่าแบบคงจะต้องขึ้นคานอยู่คนเดียว แล้วก็ที่ผ่านๆมาก็ไม่เคยแบบคบใครนาน คือนานสุดในชีวิตก็คือสองปี แล้วก็เป็นคนไทย แล้วก็เป็นแฟนตั้งแต่แบบเรียนจบมหาลัยอะไรอย่างเงี้ย แต่หลังจากนั้นก็คือแบบหกเดือนมากสุด ไม่เคยเกิน เออ คบสองเดือนเลิก สามเดือนเลิก คือแบบ ก็เลยคิดว่าเราอะ เป็นคนที่แบบทนใครไม่ได้หรือเปล่า หรือเราอยู่กับใครไม่ได้ คือมันก็ ก็โทษตัวเองมาตลอดนะ ที่ ที่ผ่านผ่านมาว่าแบบว่า เออ อาจจะเป็นที่เราแหละ เราอาจจะแบบ อยู่กับใครไม่ได้ คิดโทษตัวเองไปหลายอย่างนะ ก่อนที่จะมาเจอ daddy ว่าแบบว่า เอ๊ะ เราขี้หงุดหงิด หรือเราเยอะไป หรือเราทำไมเราอยู่กับใครไม่ได้ แต่พอเราได้มาเจอ Daddy at the end เนี่ย เราก็เลยคิดว่า เออ คนที่เคยคบที่ผ่านผ่านมาเนี่ย ไม่ใช่เนื้อคู่เราไง ไม่เหมาะกับเรา ซึ่งการที่เราจะได้เจอเนื้อคู่ Soulmate ของเรานะคะ มันก็อาจจะเป็นที่โชคชะตาด้วยเรื่องหนึ่งนะ ดวงคนน่ะ มันก็อาจจะถูกกำหนดมาแล้วหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ แต่ว่าส่วนสำคัญน่ะ เชอรี่คิดว่าการที่เราซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ พอเราไปคบ กับใครใช่ไหม คนที่เขาแบบเราคบไปแล้วรู้สึกว่าพออยู่กันสองคนเนี่ย แล้วเรายังรู้สึกว่าหงุดหงิด อึดอัด อยากไปเจอเพื่อน ถ้าไปไหนกันก็อยากมีเพื่อนคนอื่นไปด้วย ไม่อยากไปกับเขาสองต่อสอง ไม่รู้สึกว่า ชิลกับ relationship อะ เออ มันก็เป็น sign นะ คือถ้าเราต้องอยู่กับเขาไปทั้งชีวิตอะ มันจะแฮปปี้ไหม มันจะโอเคไหม ถ้าเกิดฝั่งเขา มาคบกับเรา แล้วเขาไม่ได้มาเต็มอะ เขาไม่ได้แบบอินกับเรา อยากจะมาคบเล่นๆ คืออันนั้นเนี่ยเราก็ต้องรู้สึกได้ไงว่า เขาไม่ได้มาจริงใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัดใจเถอะนะ ไม่ใช่ว่าฝืนความรู้สึก แล้วก็ไม่ใช่ว่าหลอกตัวเอง คือการที่จะได้เจอเนื้อคู่อ่ะ มันต้องสองคนน่ะ ให้ความรักเท่ากันน่ะ เหมือนกับเขาก็อินอยากเจอเรา เราก็อินอยากเจอเขา ไม่ใช่แบบว่าเหมือนเราไปชอบผู้ชายคนนึงอย่างเงี้ย เราแบบชอบเขามาก แต่เขาก็มาแบบเออมาคบเราเพราะว่าเราชอบเขามากอะ แล้วเขาก็เออมา treat เราเหมือนกับแบบ ไม่ได้พิเศษมากอะ อันนั้นมันก็ไม่ใช่ คือถ้าเป็นเจอรี่อะ เจอรี่ก็จะไม่แบบ ไม่คบก็ได้ เพราะว่าไม่ได้ไปขอความรักจากใคร โอเค ฉันชอบเธอมาก แต่ว่าถ้าความสัมพันธ์แล้วเราไปให้ความรักเขาเยอะกว่า แล้วเขา treat เราไม่เท่าที่เรา treat เขาอ่ะ มันก็ มันก็ไม่ใช่ไง ที่จะบอกก็คือเราก็ต้องซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเอง ไม่ใช่ว่าแบบหลอกตัวเองด้วยนะ อย่าคบเพราะว่า ไม่มีใคร หรือว่าอย่าคบเพราะว่าแก้เหงา เพราะมันเหมือนเป็นการปิดโอกาสเราด้วยไง ถ้าเกิดว่าเราคบใครอยู่ แล้วคนที่แบบอยากจะมาชอบเราจริง หรือมารักเราจริง อยากจะมารู้จักเรา เขาก็อาจจะไม่กล้าเข้ามา ใช่ไหม อันนี้ก็คือส่วนตัวที่เราคิดนะคะ อย่างแรกก็คือ โชคชะตาหนึ่ง อย่างที่สองก็คือต้องซื่อสัตย์กับตัวเอง แล้วก็ไม่หลอกตัวเอง ใช่ไหมคะ ข้อที่สามก็คือเวลาที่เราจะเริ่มความสัมพันธ์กับใครคนหนึ่งเนี่ย เราต้องเป็นตัวของตัวเองไง เหมือนอย่าง เราเจอกับ daddy วันแรกใช่ไหม เราก็คือไป ไปชุดทำงาน ก็คือชุดทำงานเราก็คือชุดไปหาลูกค้า ก็คือชุด private อะใส่อะไรก็ได้ไง แล้วก็ใส่ที่เป็นตัวเรา คือหน้าก็แต่งปกติที่เราทำงานทุกวัน เล็บก็ไม่ทำอยู่แล้ว เพราะไม่ชอบทำ ขนตาก็ไม่ติด ลิปสติกก็ไม่ทา ก็ทาแต่ลิปบาล์ม เป็นคนทาลิปสติก ทาปากแดงจะไม่ชอบ เสร็จแล้วพอเรามาเจอกับ daddy ใช่ไหม อย่างที่บอกอะ ใจมันตุ้มตุ้มต่อมต่อมเหมือนมี เขาเรียกว่ามีผีเสื้อบินอยู่ในท้องอะไรประมาณนี้ คืออารมณ์นั้นเลย แล้วพอคุยไปคุยมาเราก็มารู้ทีหลังว่า daddy อ่ะ เขาไม่ชอบผู้หญิงที่ใส่ขนตาปลอม แล้วก็ไม่ชอบผู้หญิงที่ทาปากแดง ไม่ชอบทาเล็บแดง อันนั้นคือเราก็เพิ่งมารู้ทีหลัง แต่มันก็เห็นไหมว่าเราอ่ะ เป็นตัวของเรา คือวันหนึ่งอ่ะ เราก็ต้องมาเจอกับคนที่เขาชอบเราในแบบที่เราเป็นไง เหมือนถ้าเราไม่ชอบทาปากแดง ไม่ชอบทำเล็บ ไม่ชอบติดขนตา แต่เราเนี่ยต้องแต่ง ไปเจอกับคนคนหนึ่งเพื่อให้เขาประทับใจ เราก็ต้องแบบแต่งอย่างนั้นตลอดโดยที่เราแบบไม่ feel comfortable กับกับการที่เราเป็นอย่างนั้นน่ะ มันก็มันก็ไม่ happy ใช่ไหม แต่ถ้าคนที่ชอบแต่งชอบอะไร อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งไง เออ อันนี้พูดในเคสของเราที่แบบเราไม่ชอบแต่งไม่ชอบทำเล็บเล็บยาวแล้วก็เล็บเจลตลอดอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราต้องอยู่อย่างนั้นตลอดเราก็ไม่ happy ไง สรุปข้อสามก็คือเป็นตัวของตัวเองนะคะ ดีที่สุดไม่ต้องไปแบบเยอะเกินเพื่อประทับใจใครสักคน แต่ถ้าเราเนี่ยทำแล้วเรารู้สึกว่าเรา feel comfortable เราทำอยู่ประจำอย่างเงี้ย ก็ทำไป อันนั้นก็คือ ก็คือแล้วแต่คนเนาะ เพื่อนจะบอกตลอดนะว่าแบบ เฮ้ย ทำไมไม่ทาปากแดง ไปทาปากแดงบ้างเหอะอะไรอย่างเงี้ย เออ ทาปากแดงหน่อยหน้าซีด เราก็แบบ อืม แต่ไม่ทา คือวันเกิดใครซื้อลิปให้ ใครรู้เพื่อนรู้จักวันเกิดวันวาเลนไทน์ให้ลิปสติก สีแดง สีเข้มๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ทา เพราะว่าไม่ชอบไง ของอย่างเงี้ยมันไม่ชอบแล้วทำไมจะต้องทำ เออ ทาสีอ่อนๆ ก็ ก็ดูโอเคได้ คือ แล้วแต่คนชอบเนาะ เราไม่ชอบไง ถ้าเราไม่รู้สึก comfortable กับสิ่งสิ่งนั้น ก็ไม่จำเป็นต้องทำปะ relationship ที่ healthy อะมันต้องต่างคนต่างเป็นตัวของตัวเองได้ แล้วก็อยู่กันแบบชิลๆสบายๆ ไม่ต้องเยอะกันอะไม่ต้องมาห่วงลุคอะไรทั้งนั้น คนที่เป็น soulmate กันเหมือนเวลาเขารักกันอะเขารักมาจากข้างในไง เออ ลุคมันก็เรื่องหนึ่ง แต่ว่าสิ่งที่เขามองทุกๆวันน่ะ เขามองความเป็นตัวเรามองมาจากข้างใน เขาตัดเรื่องความสวยออกไปแล้ว ซึ่งเราก็ไม่ต้องห่วงสวยตลอดเวลา อย่างทุกวันนะคนก็บอกว่า ก็จะมีเม้นตลอดว่าไม่ดูแลตัวเองดีๆ เดี๋ยว เดี๋ยวเขาก็ไปมีคนอื่น ไป เขาก็ใครๆก็ชอบของสวยของงาม มันก็ใช่ แต่ก็ไม่เสมอไปนะคะ เรา เรารู้สึกได้อะว่าเขารักเรา คือเนี่ยหน้าเยินผมกระเซิง หน้าซีดๆอย่างเงี้ย เขาก็จะมากอดมาหอมมาอะไรตลอด แต่เวลาที่เรามีโอกาสหรือโอกาสพิเศษอะไรอย่างเงี้ย เราก็สวยได้เต็มที่ เขาก็รู้อยู่แล้วว่าเราสวยขนาดนั้นได้อะ แล้วก็เลยไม่จำเป็นต้องแบบวันธรรมดาต้องมานั่งแต่งเต็มสวยตลอดอะไรอย่างนี้ไง ใช่ไหม แต่ไม่ใช่ว่าการที่เราได้เจอ soulmate แล้วเนี่ย ชีวิตครอบครัวมันจะแบบว่า โอ้โห สวยงามราบรื่น ไม่เคยทะเลาะ ไม่มีปัญหาอะไร มันก็ไม่ใช่ไงคะ ทุกๆชีวิตคู่อ่ะ มันต้องมีเรื่องกระทบกระทั่งกัน คนสองคนที่เติบโตมาต่างกัน โดนเลี้ยงดูต่างกันอ่ะ มันก็ต้องมีอยู่แล้วแหละนะคะ แต่อยู่ที่เราว่าจะปรับจูนเข้าหากันยังไง แล้วทุกวันนี้ทะเลาะกันเรื่องอะไร ก็มีค่ะ มีอยู่เรื่องเดียวเลย <laughs> คือเรื่องอื่นนี้แทบไม่มีอะไรทะเลาะกันเลยนะ แล้วเวลาทะเลาะก็ไม่ใช่ไม่ใช่ทะเลาะแบบทะเลาะกระทบกระทั่งมีปากเสียงกัน แค่แบบเงียบๆงอนๆกัน เออตึงๆกัน ไม่เคยเสียงดัง ไม่เคยทะเลาะให้ลูกเห็นอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีแค่เรื่องเดียว เรื่องทำการบ้านนี่แหละค่ะ <laughs> เพราะว่าคือ daddy เขาก็เป็นชายหนุ่ม แข็งแรงนะ เขาก็แบบมีความต้องการสูง แต่เราก็เป็นหญิง หญิงชรา <laughs> แม่บ้านอะเหนื่อยอะบอกตรงๆเลยว่าไม่ค่อยมีไฟแล้ว แล้วคือทุกวันนี้เนี่ย พอ daddy เขาก็แบบมีอารมณ์โรแมนติก เราก็จะแบบบ่ายเบี่ยงตลอด พอเริ่มไม่มีสักอาทิตย์สองอาทิตย์เขาก็จะเริ่มเริ่มแบบเย็นชาละว่าเออถามคำตอบคำเริ่มงอนอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีอยู่แค่เรื่องนี้แหละค่ะ แต่นั่นแหละเราก็โรแมนติกกับเขาบ้างเนาะไม่ใช่ว่าไม่เลย เพราะว่าเราก็เข้าใจแหละ แต่เราก็นะ ขี้เกียจ ไฟหมดไฟหมด เออ เพราะว่าอย่างเมื่อก่อนอะเราจะขี้หงุดหงิดมากนะ แต่พอมาอยู่กับ daddy อะมันเหมือนเพราะทุกอย่างมันใช่หมด เรื่องที่เคยหงุดหงิด มันก็ไม่เอามาเป็นเรื่องให้หงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับเล็กๆน้อยๆอ่ะ พอเรามองข้ามมัน ไม่ไปหงุดหงิดกับมัน เราก็สบายใจเอง มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องเป็นเรื่องไง เหมือนถ้าเรายิ่งไปแบบไปคิดไปหงุดหงิดอย่างเรื่องเขาแบบ โอ๊ย วางของแก้วน้ำวางทุกที่อะไรอย่างเงี้ย คือเมื่อก่อนก็จะแบบหงุดหงิดมากไง แต่ตอนนี้คือเออก็วางไปฉันก็ไม่เก็บหรอก ก็อย่าไปใส่ใจอย่าไปมอง แล้ววันหนึ่งสองสามวันเขาก็เก็บลงมาทีนึงอะไรอย่างเงี้ย เออเขาก็เก็บของเขาเองแหละ เราไม่อยากทำเราก็ไม่ต้องทำ แล้วเราก็ไม่ต้องไปหงุดหงิดไง ก็ต้องมองข้ามกันไป อะไรที่แบบมองข้ามได้ก็มอง อย่างเราบางทีเราไม่จัดบ้าน แล้วเขาเป็นคนมีระเบียบไง แต่เราไม่จัด เพราะว่าเขาก็เห็นว่าเรางานเยอะอยู่แล้ว เยอะมาก มันอยู่ด้วยความเข้าใจกันอะมันไม่ใช่ต้องมาเป๊ะทุกอย่าง เข้าใจซึ่งกันและกัน ไม่ได้แบบต้องมานั่งพูดกันว่าแบบ เฮ้ย อันนี้รกแล้ว อันนี้เก็บหน่อย เรื่องอื่นก็ไม่มี เพราะเราก็ดูแลเขาอย่างดี ดูแลบ้านอย่างดี ดูแลลูกอย่างดีนะคะ คือมันก็ทุกคนก็มีหน้าที่รู้หน้าที่กัน มันก็ไม่ต้องมีอะไรมานั่งทะเลาะกันไง ใช่ไหม แล้วคืออย่างเชอรี่อะค่ะ เราก็มีความฝัน ฝันที่อยากจะเป็นแม่บ้าน อยากอยู่บ้านเลี้ยงลูก คือไม่ได้ไม่อยากออกไปทำงานแล้วอะ อยากแบบอยู่บ้านเลี้ยงลูก ทำกับข้าวอะ อันเนี้ยคือเราได้แบบ ใช้ชีวิตอยู่ในความฝันของเราแล้ว มันก็เป็นอะไรที่แบบ perfect มากกับการที่ได้เจอ daddy ได้ใช้ชีวิตอยู่กับ daddy แล้วก็ได้มีฟิลลี่อ่ะ มันเป็นอะไรที่เป็นความสุขที่สุดในชีวิตแล้วอ่ะ เราก็เลยแบบอยู่ทุกวันด้วยความแบบมีความสุขอ่ะ โอเคมันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีความสุขตลอดเวลา มันก็มีเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาให้คิดให้มัน กังวลใจหรือว่าให้เศร้ามันมีอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าคือโดยรวมอะตอนนี้คือชีวิตมันเป็นชีวิตที่แบบ happy มาก เป็นชีวิตที่ไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะได้มีชีวิตแบบนี้ คือไม่ใช่ว่าแบบรวย perfect อยากได้อะไรได้นะ แต่มันคือการที่เรามีครอบครัวมีสามีมีลูกที่แบบ เกินฝันนะแต่นั่นแหละกว่าจะมามีวันนี้ได้กว่าจะมาได้เจอเนื้อคู่ กว่าจะมาได้มีลูกที่น่ารัก เราก็ฟันฝ่าเราก็ผ่านอะไรมาเยอะ แต่ที่สำคัญนั่นแหละอย่างที่บอกเราใช้ชีวิตโดยการที่เรา ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกตัวเอง เราไม่หลอกตัวเอง แล้วเราก็ เราก็ใช้ชีวิตของเราให้มีความสุข สิ่งดีๆอ่ะมันจะเข้ามาหาเรา ก็ตอนที่เราอ่ะมีความสุขไง ความสุขมันจะดึงดูดความสุขนะเชอรี่ว่าอย่างตอนที่เชอรี่โสดอ่ะ มันจะมีช่วงหนึ่งที่ โอ๊ย เครียดไม่มีสามี อยากมีสามีอยากมีลูก ทำยังไงดี คือจนวันหนึ่งที่เราแบบปลงอ่ะ แล้วเรามีความสุขกับเพื่อน พาพ่อแม่ไปกินข้าว ทำงาน หาเงินเองได้ ใช้ชีวิตมีความสุขไม่ต้องพึ่งใคร อันนั้นแหละ daddy ก็เข้ามาเลย แล้วพอชีวิตที่ได้มาเจอ daddy นี่มันก็เป็นชีวิตที่แบบ ที่เราฝันเอาไว้เลย นั่นแหละวันนี้ก็มาเมาท์มอยให้ฟังกันแค่นี้ เผื่อใครที่กำลังรู้สึกแบบว่า เออ ท้อแท้ ไม่เจอเนื้อคู่สักที อยากมีเนื้อคู่ ทำยังไงดี ก็นี่แหละค่ะ คำแนะนำก็คือใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไป มองหามาก ถ้าเรามีความสุข เดี๋ยวความสุขจะเข้ามาเอง แล้วก็นั่นแหละ อย่าหลอกตัวเอง อย่าฝืนคบใคร ถ้าไม่มีความสุขนะ เรา ออกมาทำตัวให้มีความสุขเองแล้ว เดี๋ยวคนดีๆก็เข้ามาเอง ไม่ใช่ว่าจะมาบอกให้เลิกกับคนที่คบอยู่ปัจจุบันนะคะ อันนี้ตัวคุณต้องตัดสินเองแล้วแหละว่าคุณมีความสุขในความสัมพันธ์อันนั้นหรือเปล่า ถ้าไม่มีความสุขก็เดินออกมา แต่ถ้ามีความสุขแล้วมันมีเรื่องทะเลาะกันบ้าง กระทบกระทั่งกันบ้าง อันนั้นมันเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ถ้าคบกันแล้วต้องฝืนไม่ใช่เป็นตัวเอง แล้วก็ไม่ชิลอ่ะ มีความอึดอัดใจตลอดเวลาที่อยู่ด้วย อันนั้นน่ะก็ควรออกมาออกมาดีกว่า เพราะว่าคุณคิดว่าการที่คุณอ่ะจะใช้ชีวิตแบบนี้ไปทั้งชีวิตอ่ะ มันจะ ดีกับตัวคุณเองหรือเปล่า ตัวคุณเองจะมีความสุขหรือเปล่า ชีวิตคนมันสั้นนะคะ เราต้องใช้ชีวิตเราให้มีความสุขนะ อืม งั้นวันนี้ก็เมาท์มอยกันแค่นี้นะคะ ถ้าใครอยากฟังเรื่องอะไร หรือว่าอยากให้มาเมาท์มอย มาแชร์ประสบการณ์เรื่องอะไรเนี่ย คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เพราะก็อยากจะมีอะไรมานั่งเล่าให้ฟังกันบ่อยๆนะคะ แต่ว่ามันก็คิดไม่ออกนะ ไม่รู้ว่าคนดูอยากดูอะไรนะคะ ยังไงก็แนะนำกันเข้ามาได้ และใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ ยังไม่ได้ Subscribe กดเลยนะคะ Subscribe เลย แล้วเราก็มาคุยกันอีก อี พี หน้าเนาะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ